I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหาไอดีเกมคุ้มๆ พร้อมเล่น รูนครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาไอดีเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันที่หน้า draft ตัวละครกันนะครับผมในเกมนี้เราก็กดตี้ห้ามานะครับกับแก๊งสมาชิก member ของเรานะครับ และในเกมนี้ผมจะมาเล่นตัวที่โกงมากๆใน patch นี้นะ ผมคิดว่า จี เอ็ม เนี่ยอาจจะมีแอบ buff นะสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ Violet นะครับ และใน patch นี้ยังถูก buff ทางอ้อมด้วย Broken Spear นะครับที่ถูกปรับราคาให้มันลงมานะครับ เท่ากับว่าเราจะได้ Broken Spear เร็ว พอเราได้เร็วนะครับ เราจะพังป้อมได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่า Broken Spear เนี่ยยิงป้อมแรงขึ้นด้วยนะครับ และทำให้ ulti ของ ไวโอ เนี่ยแรงขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเล่น Broken Spear ตั้งแต่ชิ้นที่สองเลยนะครับผม และการที่มันถูกแบบนี้นะครับ มันเป็นการ buff carry ที่ใช้ Broken Spear ได้ดีมากๆ อย่างเช่น Violet แล้วก็โจ๊กเกอร์หรือว่าลินดิสเนี่ยก็ดีนะครับ เราลดราคาไปเป็นร้อยเลยนะครับ เท่ากับว่าแบบ creep wave หนึ่งอะ creep wave หนึ่งก็เราจะได้ Broken Spear เร็วมา สามสิบ วิเลยนะครับ ถือว่าโคตรดีนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยกดเลนได้ดีพังป้อมได้ง่ายขึ้นนะครับ และ ไอ ดี นี้ผมก็อยู่ rank Diamond นะครับ แต่ว่าคนอื่นเนี่ยอยู่ rank Con กันหมดเลยนะครับ ก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ดาวนะครับผม ที่ผมเอา ไอ ดี นี้มาเล่นเพราะว่าผมอยากเล่น ไวโอ Anime นะครับ ก็เลยเอา ไอ ดี นี้มาเล่นนะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังไงเนี่ยก็จะเป็น rank con นะครับ เพราะว่าฝั่งเราเนี่ยดาวสูงสุดมันคือ rank con นะครับ มันก็จะเฉลี่ยดาวสูงสุดมันจะจับคนที่ดาวสูงสุดอะเป็นหลักนะครับ ถ้าเรา con ยี่สิบ ดาวนะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยก็จะประมาณ ยี่สิบถึงสิบ ดาว หรืออาจจะมีมากกว่า ยี่สิบ ดาวนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการจับคู่ rank นะครับ สำหรับใครที่งงนะ บางทีเราอยู่ Commander เราไปเล่นกับเพื่อนที่อยู่ rank con ทำไมไม่เจอ Commander เลยนะครับ เพราะว่าระบบมันเป็นแบบนี้นะครับ จะยึดคน rank สูงสุดเป็นหลักนะครับ ในเกมนี้เราก็เป็นเวเลสฟาร์มป่าด้วยนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยมี combo ที่เล่นคู่กับลีเลียนาเป็น combo ในตำนานอยู่แล้วนะครับไวโอลิเลียนะครับสอง combo poke นะครับ โหดมากนะครับ combo นี้ ผมคิดว่าฮีโร่เราเนี่ย late ไปน่าจะดีกว่านะ แต่ late เลยก็ไม่น่าดีนะครับ เพราะเขาเป็นหยานกับทูเรนนะ ทูเรนเนี่ยมันค่อนข้างฆ่าเราง่ายอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเรารวยเรายิงแรงเราได้เปิดก่อนทูเรนก็สู้เราไม่ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าไวโอแผ่นนี้มันยิงแรงมากนะครับ ยิงทีเนี่ยตัวจะแตกแล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้ Curse of Death เลย แต่ถ้าเกิดใช้ Curse of Death เนี่ยก็จะแรงมากๆนะครับ แต่ใช้ Alchemy เนี่ยก็จะทำให้เราเร่ง Broken Spear ได้ไวนะครับ combo ไวโอเลต patch นี้ก็คือแบบแค่กิ้งยิงกด skill สองกด ulti ตายเลยนะครับ ง่ายมากๆนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมก็วันนี้เราก็มาอยู่กับ Violet ในตำแหน่งของ Carry นะครับ ก็อย่างที่ผมได้พูดไว้ในต้นคลิปนะครับ Violet ใน patch นี้โคงจัดๆนะครับ เพราะว่า Broken Spear ถูก buff มาด้วยนะครับ เราใช้งานได้ไวขึ้นนะครับ แล้วมันเป็น carry ที่แทบจะไม่ค่อยแพ้ตัวอะไรสักเท่าไหร่นะครับ เอลสุโอ้ยยิงไม่แม่น ขอโทษ เอลสุ ขอโทษ ขอโทษ แต่ก็ยังเถียงอยู่ครับ เจ็บอยู่นะผมเนี่ย <laughs> ดีนะเอาเป็น Recovery Part มานะครับ ยิงไปหนึ่งทีนะครับ เผื่อโดนนะครับ เขาซูมอยู่นะ เราจะต่อกรกับเอลสูได้ในก็ตอนเลเวลสองนะครับ นี่นะยิงไปกัน เพราะว่าตอนเลเวลสองเนี่ยเรามี skill สองนะครับ ที่เอาไว้เปิด map ได้ ตอนนี้สูมันหายตัวเนี่ย ถ้าเกิดมันไม่โดน damage เนี่ย ตัวมันก็จะไม่โผล่ขึ้นมานะครับ มันจำเป็นต้องโดน damage ก่อน แล้วโปเข้าไป อุ๊ย งานเข้าแล้ว รอ skill ครับ เรา flick หลบ เสีย flick เฉยเลยเล่นเยอะไปหน่อยนะตรงนี้ โอ้โห ผมแล้วไม่ชอบ carry เลนบนเลยนะ เพราะว่าแบบมันแค่เดินเข้าพุ่มตรงข้างป้อมมาเนี่ย และมันก็มาสาด skill ใส่ผมได้แล้วอะโอ้แย่ว่ะ ผมเสีย creep ขอนักเวทตัวหนึ่งได้ไหมโอเคแปดสิบบาท กลับเลยนะครับ ในเกมนี้ผมก็จะเล่นเป็น boost ตีเร็วนะครับผมเอ้ยยิงไม่โดนเลยนะ <laughs> หรือว่าจะเล่นเป็น boost ต้านสถานะก็ได้ ถ้าเกิดแบบคุณไม่มั่นใจในการหลบนะครับผม แต่เกมนี้ผมก็มั่นใจนะ ก็เลยไม่ออก boost ต้านนะครับ ก็จะพยายามไม่โดนแก๊กดึงนะครับผม ออก boost นี้ก็จะยิงมันดีนะครับ ผมไม่น่าจะเลเวลสี่นะครับผม รอลาดนะครับ เพื่อให้เงินมัน ได้เยอะกว่านะครับผม ถ้าเกิดแบบไม่ลาดก็จะได้เงินน้อยกว่านะ ก็ลาดจะดีกว่านะครับ จะทำให้เราได้ของได้ไวกว่านะครับผม แต่ก็ สำคัญไหมก็สำคัญประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับผม ดีกว่าแบบบางจังหวะก็รอลาดก็ไม่ได้เนาะ มันก็ต้องรีบเคลียร์รีบไปเนี่ย อย่างจังหวะเนี้ย ต้องรีบเคลียร์แล้วก็รีบไปนะ ผมก็จะไม่รอลาดอะไรมาก แต่ถ้าลาดได้ก็ดีนะครับ เขาน่าจะตีมังกรแหละทุกคน ผมตีตัวเล็กไป ข้างหน้า สัตว์ อุ๊ย แก๊ก มีอันติแล้วนะ แต่เขาไม่มีดึงนะครับ เขาเพิ่งใช้ดึงเพื่อนเราไป โอ้ ยู เอ เอลสุ ผมยืนจะยืนยังไงล่ะนี่ กบรวบสวยนะ แต่ว่านั่นแหละผมเข้าไป ได้ไหม ไม่ได้อันติก็ไม่มีนะครับ ทำได้แค่ยิงอยู่ห่างๆ แต่ว่าเวเลสมาแล้วครับตอนนี้ ได้ไหมล่ะ โอ้โห โดนดึงได้ป่ะทุกคน โอเค ไม่ได้แล้วนะ อันติก็ไม่มีนะครับ ผมยืน เอลสู warp ไปแล้วนะ โอเค เมื่อกี้นี้เราเห็นนะ เขาหายตัวนะ แล้วเขาก็ warp นะครับ มันเห็นลางๆนะครับผม โอเค บวกครับ กระโดดเข้ามาตาม skill พอดี เสีย flick เลย อันนี้คือประมาทจัด ไม่ถึงนะครับ ถ้าเกิดถึงผมว่าตูเรนตายนะ wave บนผมจะทันไหม ได้สัก นิดหน่อย โอเค ทัน สวยนะ โอ้ ยิง โอ้โห เล่นยากอยู่ เล่นยากอยู่นะครับ เราจะยิงแช่ไม่ได้อะเราต้องยิงแล้วเดิน ยิงแล้วเดิน มันเป็นเอลซูกับยูเอ ซึ่งกดดัน carry ดีมากนะ ไอ้สองตัวเนี้ย เพื่อนเราเข้าพุ่มไปแล้วนะครับ อุ๊ย ล้างให้สวย สวน สวยมากครับ โอเค ถือว่าเราซื้อ skill ได้ดี นี่เนี่ย ยิงเข้าไป แอบพุ่มครับ ผมน่าจะ burst ตายนะครับ ถ้าเกิดมันยิงแล้วมันคีนะ เขาอยู่ทางพุ่มหน้านู้นนะครับ ลิเลียเราก็อยู่นะครับ เราเล่นได้ เปิดด้วย skill สองครับ เพื่อจะเปิดการมองเห็น และตามด้วย ulti ครับผม สวย ล้มไปเลย ช็อตนี้เดี๋ยวเรากลับก่อนนะครับ ไม่มีเลือดแล้ว ก็สำหรับ combo ของไวโอเนี่ยก็น่าจะได้เห็นแล้วเนาะ กิ้งยิง skill สองกด ulti นะครับ combo มันประมาณนี้เลย ถ้าเกิดเลือดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถกด ulti ยิงตายได้เลยนะครับ อารมณ์ทูเรนเลยนะ ยิง เวลาสู้กับแก๊กเราก็แค่ หลัง creep ครับ ยืนหลัง creep นะครับผมเวลาเล่นนะ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยเราก็ได้ตอดเลือดนะครับ กิ้งไปแล้วสอง แล้วก็ยิง ผมยิงแก๊กให้ได้ แล้วเราก็ยืนหลัง creep ครับ แก๊กก็จะดึงไม่ได้ เขาก็ต้องอ้อมหาลายเดิน มาดิผมยิงไหวนะครับ โอ้แต่ไม่ไหวแล้ว มันกดแข็งว่ะ flicker ยิงก็สอง เขามาเยอะเกินไปนะทุกคน เขามาสี่เลยนะ ถ้าเกิดมาแค่สามผมว่าไหวอยู่นะช็อตเนี้ย วิลลิเลีย โอเครอดอยู่ ผมรับ wave กลางเลยนะครับ เพราะว่าเลนบนเนี่ยเราไปไม่ทันแล้วเนาะ mage เล่นแล้วนะครับ เราก็ เล่นเลนที่เพื่อนไม่ได้เล่นนะ แล้วเดี๋ยวต้องสลับเลนนะครับ ไปพังป้อมล่างต่อ คือตอนนี้ เกมเราค่อนข้าง ที่จะโมเมนตัมเกมมันเป็นของเราอยู่นะครับ เราก็ต้อง ไล่เอาป้อมเรื่อยๆนะครับผม ไวโอเป็นตัวที่เอาป้อมง่ายอยู่แล้วนะไวโอเอลสูโจ๊กเกอร์อะไรพวกเนี้ยเอาป้อมง่ายครับ ถ้าเพื่อนมาเล่นกับเราก็จะแจ๋วเลยนะครับผม หยานไม่รู้พุ่มไหนนะผมไม่รู้ว่าหยานไปหรือยังด้วย ผมก็จะเรียกรวมตัวนะครับ ต่อเลือดไป หยานยังไม่อันติโอ้แต่เขาแรงมากเลยดิ พุ่มหน้านะหยานอะ ผมยิงได้ อู้ โอเค หยานสวนว่ะ ช็อตนี้ใจร้อนไปหน่อยนะจริงๆรอกบเล่นก่อนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องรีบนะนี่พลาดเอง อุ้ย เวเลสเหยียบโคตรสวยครับช็อตนี้ ผมวิ่งลงล่างต่อนะครับ ก็ระหว่างวิ่งก็ฟาร์ม creep ไปนะครับผม เนี่ยก็เล่นไวโอเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับไวโอเนี่ยเป็นตัวที่ต้องรักษาระยะยิงนะ คือมันมีมันเป็นตัวที่ยิงไกลนะครับผม เราก็ต้องรักษาระยะยิงเอานะกิ้งยิงกิ้งยิงไปเรื่อยๆนะครับ โอเคตรงนี้เราพังป้อมล่างก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปช่วยเพื่อน ตี dark นะครับ เราได้โอมิอาร์มนะได้โอมิอาร์มนี่ก็จะยิงคนแรงมากนะครับ เอลสูนี่คือตายได้เลยนะ ถ้าเกิดเขาเดินมา ทุกคนว่าเขาจะมาไหม ผมว่าทรงเหมือนจะมานะดูดิ โอ้ มาแล้วไง มาละ มาจริง แก๊กมาก่อนเลย <laughs> แค่ skill สองก็แรงกว่าทุกคน แปดร้อย นะ ไวโอนี่แบบ เรียกว่าเป็นตัว damage ของจริง มันเป็น carry อะเนาะ อืม อยู่น่า น่าจะอยู่ซ้ายกันเยอะนะครับ ช่วยฟาร์มไปเลย เอาเงินด้วยนะครับ อยากได้ โอมิอาร์มเร็วไวๆ ชุดหนึ่งครับ กลับบ้านแน่นอนไวอ่า เอลสุ ถอยยาวเลยครับ เอลสุนี่เจ็บมากดูดิ มันเป็นตัวที่แบบ รังแกเอลสุได้ดีมากๆเลยนะ โอ้ยกบ ผมต้องยิงให้เพื่อนนะ โอ้โห หยานมันข้างจัดนะครับ <laughs> โอเค ดาบแดงต่อนะครับ ผมจะไม่เล่นมอร์นิ่งนะ แต่ถ้าเกิดฝั่งนู้นแทงเยอะก็มอร์นิ่งได้นะครับ มอร์นิ่งสตาร์นะ แต่ว่า แทงไม่ได้เยอะมากนะครับ มีแค่แก๊ก เราน่าจะยิงล้มอยู่ เรากลับเลยนะครับ เดี๋ยวไปเล่นตรงกลางนะครับผม ตอนนี้ไอเทมเนี่ยเราพร้อมที่จะยิงคนแล้วนะ มีโอมิอาร์มีแค่ประมาณสี่ชิ้นเนี่ยก็เก่งแล้ว ถ้าเกิดมีดาบแดงก็จะเว่อร์ๆหน่อย ยิงเข้าไป แก๊กล้มครับ เดินมายิงตัวแตกเลย <laughs> เพื่อนชงไว้ให้แล้วนะครับ ไม่ขี้เลยว่ะทุกคน ขี้หน่อยได้ไหมล่ะ ไม่ขี้เลยจริงๆนะเนี่ย นี่ขนาดใส่รูนเลดมา อุ๊ย มาดิ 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 โอ้โหย เออ ถ้าเกิดขี้ก็จะทรงนี้ ขี้แรงมากเลยครับ สองพันสี่ร้อย เลย อย่างนี้ได้ฟาร์มยาวๆครับผม จัดการคีปโคตรเร็ว ตัวมันแรงมากเลยนะแต่เนี่ยไวโอแพทเนี่ย ทุกคนก็น่าจะเห็น damage ใช่ไหม มันแรงจัดอะ แล้วบวกกับ buff มังกรมังกรเข้าไปอีกอะ damage ทะลุ ดูดิ กิ้งยิงนี่คือแบบ แรงมาก ผมว่ามันได้ buff ทางอ้อมแหละไวโออ่ะ มันได้ buff Broken Spear แล้วก็มี buff มังกรใช้นะครับ มันก็เลยดูแรงกว่าปกตินะครับผม แต่ จี เอ็ม คงไม่ได้แอบ buff นะ แต่ผมมองว่าตอนเนี้ยไวโอเป็น carry ที่เก่งถึงขั้นโกงเลยนะครับ มัน เล่นได้ไวเล่นง่ายนะครับ อารมณ์เหมือนโจ๊กเกอร์เลยนะครับ เอามาต่อกันกับโจ๊กเกอร์ก็ได้ค่อนข้างดี เดี๋ยวดูยิงนะ ดูดิ ยิงทีเดียวเลือดหายไปครึ่งหลอดนะครับ อันนี้หยานนะครับ ที่เป็น fighter อะ แล้วถ้าเกิดตัวบางๆโดนนะ นี่ยิงแทงก็เข้า ยิงแทงก็เข้า ยิงตัวบางๆก็ล้มในชุดเดียว <laughs> ตายไปเลยนะครับผม ยูเอะไม่ได้ทำอะไรเลยอะ่ะ คือแบบเจอหน้าเราเรายิงแล้วเรากด ulti ตายเลย อารมณ์ทุเรนเลยนะครับ โอ้โห จบเกมครับ fight เดียว จี จี ครับผมเกมนี้ ก็ได้เห็นพลังของเอลสูอ่ะ เอลสูแลไวโอนะครับผมว่าตัวเวอร์แค่ไหนนะครับ ก็ใครที่อยากหา carry เก่งๆสักตัวผมแนะนำไวโอนะครับ โคตรเก่งและโคตรมัน ไวโอเนี่ยเป็น carry ที่แบบเล่นสไตล์ mage เลยนะครับผมแบบ โป๊กโป๊กยิงยิงไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ใครที่เล่น mage มาแล้วเนี่ย ผมว่ามาเล่นไวโอเนี่ยได้ไม่ยากนะครับผมเกมนี้ก็ เอ็ม วี พี เก็บ triple kill ไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู damage นะครับว่าเกมนี้ทำไปเท่าไหร่นะครับ แต่คิดว่าเยอะแน่นอนนะครับ เพราะว่าจากตัวเลข damage ที่เราจ่ายเข้าไปแล้วนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกได้ว่าทำ damage มากกว่าลิเลีย สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เป็น mage นะครับผม โหดจัดนะครับ ไวโอ patch นี้ก็ไปลองเล่นดูได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับผม และใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมและใครที่ต้องการ support ผมเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ